สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามาไหว้พระเนาะไหว้พระไหว้พระที่วัดอรุณหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดแจ้งนั่นเอง ที่นี่ก็จะ เอ่อตั้งอยู่ที่ เอ่อใกล้ๆกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะก็สถานที่ <laughs> แอดเอ่อผมเองก็จำไม่ค่อยได้ แต่ว่าแน่นอนทุกๆคนเนาะก็ต้องเคยไปที่นี่ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เอ่อวัดอยู่ในใจกลางเมืองจะพูดอย่างนั้นก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าจะไปอยู่ฝั่งพระแก้วเนาะว่าวัดพระแก้วก็สามารถ นั่งเรือข้ามฟากไปได้เลย ซึ่งเอ่อ เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวไปเยอะมากๆ เพราะว่าวัดอรุณเป็นวัดที่สวยสวยมาก แล้วก็แน่นอนหลายๆคนก็ไปไปถ่ายรูปไปแชะรูปเนาะแล้วก็ที่นี่จะมีเอ่อพระเจ้าตากด้วยก็ ผมเองก็ไปไหว้พระเจ้าตากแล้วก็ไหว้พระด้วยนั่นเองแล้วก็ มีการการไปลอดเนาะ ไปลอดเขาเรียกว่าอะไร ลอดน่าจะเป็น เตียงเตียงท่านหรือว่าที่นั่งของท่านนั่นเองก็ ลอดเพื่อเอ่อสะเดาะเคราะห์แล้วก็เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองเนาะแล้วก็ไหว้พระไหว้พระทำบุญก็หยอดตู้ละเล็กละน้อยหยอดตู้ละบาทตามที่มีตามที่เรามีเนาะก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ทำให้คือทุกๆครั้งเนาะก็ทำทำบุญด้วยจิตศรัทธาแล้วก็ทำทำด้วยใจแล้วก็ทำ ทำเท่าที่มีทำให้ตัวเองมีความสุขโดยที่ไม่ไม่เดือดร้อนเงินในกระกระเป๋าตัวเองมากมายเนาะก็เลยเอาความสวยงามของวัดนี้สำหรับใครที่ไม่มีโอกาสเนาะที่อยู่ไกลแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาวัดอรุณก็เลยเอาภาพสวยๆแล้วก็คลิปวิดีโอมาฝากทุกๆคน เพราะว่าแน่นอนการที่หลายๆคนอยู่ไกลเนาะก็อาจจะไม่มีเวลาและน้อยแน่นอน ถ้ามาก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ก็ค่อนข้าง จะเรียกว่าอะไรค่ารถค่าน้ำมันนั่นเอง <laughs> ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินเนาะก็เลยเอารูปแล้วก็บรรยากาศสวยๆแล้วก็วัดสวยๆมาฝากทุกๆคนเนาะ ก็ ขอบคุณ ทุกๆคนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่า ที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะก็ทุกคนก็ ดูจบแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็โมทนาสาธุใต้คลิปได้เลยแน่นอนคำว่าสาธุก็เป็นการโมทนาในความดีทุกคนก็ได้บุญเช่นกันก็ได้ตาม ได้ตามที่ผมทำเหมือนกันเนาะก็อันนี้ก็เป็นคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองก็ขอบคุณมากๆแล้วก็คอยมาพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะก็อาจจะกินเที่ยวประปรายแล้วก็มีดาราผสมไปด้วยขอบคุณนะครับผม